เสียงเครื่องยนต์แบบ ลากหนักมากนะครับ น่าจะเป็นขบวนสินค้านะครับที่เจ็ดสองหกนะครับ เสียงลากแบบสะท้านเลยฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าขบวนสินค้าเจ็ดสองหกเนี่ย ทำด้วยหัวรถจักรอะไรนะครับ ใช้หัวรถจักรอะไรในการทำขบวน เห็นไกลๆน่าจะเป็น Alsthom นะครับ เป็นขบวนสินค้าตู้คอนเทนเนอร์นะครับ เสียงนี่แบบสะท้านเลยฮะ เพราะว่า มีสินค้าหนักมากนะฮะ ลากมาเป็นตู้คอนเทนเนอร์เลย มาแล้วฮะ เสียงหวีด กำลังลอดสะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ ขบวนสินค้าเจ็ดสองหกนะครับ ท่าม่วงท่าเรือน้อย โกสินารายณ์ บางซื่อหัวตะเข้นะครับ เวสนันนะครับ Alsthom สี่สี่สองศูนย์นะครับ เป็นขบวนสินค้าตู้คอนเทนเนอร์นะครับ เดี๋ยวขบวนนี้นะครับจะออก ที่ประแจนะฮะหมายเลขสิบ ย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ สังเกต ขบวนนะฮะจะโยกซ้ายโยกขวานะฮะ บางช่วงจังหวะรางนะฮะถ้ารางยุบทางด้านซ้ายก็จะ โยกซ้ายถ้ารางยุบทางด้านขวาก็จะโยกขวานะฮะ บางจุดก็จะยุบไม่เท่ากัน นี่นะครับขบวนเจ็ดสองหกนะครับต้นทาง ท่าม่วงนะครับไปทางหัวตะเข้นะฮะ กำลังออกจากประแจนะครับเพื่อเข้าสู่ ทางประธานนะครับ จะผ่านชุมทางหนองปลาดุกไปเลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ